การดูคนเหล่านี้ยากกว่าดูของหลายร้อยหลายพันเท่า ท่ามกลางแสงสว่างพันแรงเทียน ฉายดูทั้งข้างหน้าข้างหลังก็ดูไม่ออก แม้ท่ามกลางแสงอาทิตย์กลางวันแสกๆก็ดูไม่รู้เรื่อง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งจะเปิดเผยความจริงของคนได้ สิ่งนั้นคือวินัย อ่ามาต่อกันนะครับในเรื่องวินัยนำไปแจ้งนะวินัยนำไปดีเรียบร้อยแล้ว อี พี ที่แล้ว อี พี นี้วินัยนำไปแจ้งนะครับ วินัยนำไปแจ้งของในโลกนี้บางทีรูปพรรณสันฐานเหมือนกันแต่คุณภาพแตกต่างกันธนบัตรเก๊กับธนบัตรแท้ขนาดและน้ำหนักก็พอๆกันพลอยกับเพชรรูปร่างก็คล้ายคลึงกันทองแท่งกับตะกั่วแท่งสันฐานก็คล้ายกันในแผ่นกระดาษขนาดและชนิดอย่างเดียวกันนั่นเองข้อความบนกระดาษนั้นก็มีความหมายแตกต่างกันหาเหมือนกันไม่แล้วทำอย่างไรเราจึงจะทราบว่าอันไหนเป็นอย่างไรในการพิสูจน์เราจะต้องนำของนั้นออกไปสู่ที่แจ้งคือที่ที่มีแสงสว่างพอโดนแสงสว่างเข้าแล้วอันไหนเป็นอะไรมันรายงานตัวให้เราทราบเองเพราะฉะนั้นที่แจ้งจึงถือว่าเป็นที่สำหรับไว้ดูคนเราในโลกนี้ก็มีหลายส่ำหลายชนิดมันเป็นคนเหมือนกันนั่นแหละแต่มันไม่เหมือนกันสลับซับซ้อนยิ่งกว่าของทุกชนิดยิ่งกว่าสัตว์ทุกอย่างแต่งเครื่องแบบเหมือนกันบอกเราบอกสังกัดอย่างเดียวกันแต่ที่เป็นภัยก็มีที่ปลอดภัยก็มีคนหน้าตาดีๆเหมือนกันแต่งตัวภูมิฐานพอๆกันที่ไว้ใจได้ก็มีที่ไว้ใจไม่ได้ก็มีคนเกิดในตระกูลเดียวกันแท้ๆคนที่ดีก็มีที่ร้ายก็มีข้าพเจ้ากราบขออภัยคนครองกาสาวพัสเหมือนกันกริยาท่าทางเคร่งขรึมเหมือนกันที่เป็นเนื้อนาบุญของโลกก็มีที่เป็นเนื้อนาบาปของมหาชนก็มี ว้าว การดูคนเหล่านี้ยากกว่าดูของหลายร้อยหลายพันเท่าท่ามกลางแสงสว่างพันแรงเทียนฉายดูทั้งข้างหน้าข้างหลังก็ดูไม่ออกแม้ท่ามกลางแสงอาทิตย์กลางวันแสกๆก็ดูไม่รู้เรื่องแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งจะเปิดเผยความจริงของคนได้สิ่งนั้นคือวินัยวินัยจะเป็นเครื่องสอให้รู้ว่าธาตุแท้ของคนผู้นั้นเป็นอย่างไรแน่ไว้ใจได้แค่ไหนหรือไม่และเป็นจริงตามที่เขาปฏิญาณหรือไม่ดูได้ที่วินัยของผู้นั้นคนที่อวดอ้างว่าตนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นพระเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นนักเรียนเป็นข้าราชการหรืออื่นๆอีกก็ตามถ้าปากว่าเป็นแต่ไม่อยู่ในขอบเขตวินัยของคนประเภทนั้นก็เป็นอันผิดที่ไปถ้าคำปฏิญาณเพศและท่าทีกับวินัยที่เขาประพฤติขัดกันแล้วให้ถือวินัยเป็นเครื่องวินิจฉัยเด็ดขาดวินัยเปรียบเหมือนแสงสว่างที่ส่องดูคนอย่างนี้โอเคนิดนึงนะครับตรงที่บอกว่าถ้าคำปฏิญาณเพศเนี่ยเพศตรงเนี้ยนะก็ไม่ได้หมายถึงเพศหญิงเพศชายนะครับแต่หมายถึงว่าเพศปกติหรือว่าเพศบรรพชิตนะเป็นชาวบ้านหรือหรือเป็นพระนั่นเองนะครับ แต่ทั้งๆที่บ้านเมืองของเรามีวินัยอยู่พร้อม ทั้งวินัยทางโลกวินัยทางศาสนา ก็ยังมีคนเข้าใจผิดในการดูคน คือไปหลงชมคนไม่มีวินัย เข้าใจว่าคนที่ล่วงละเมิดวินัยได้เป็นคนเก่ง เป็นคนดีวิเศษ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด หญิงสาวบางคนไปหลงบูชาชายหนุ่มที่ประพฤติเกเร ไม่เกรงกลัวข้อบทกฎหมาย ไม่ยำเกรงเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง แล้วมอบชีวิตจิตใจให้เขา ผลที่สุดต้องช้ำใจภายหลัง เพราะอะไร เพราะความจริงมีว่าคนที่ไม่เกรงวินัยนั้น ย่อมจะเป็นคนไม่รู้จักเกรงใจใครเหมือนกัน วินัยเป็นที่รวมใจของคนทั้งแผ่นดินเขายังไม่ยำเกรง เหยียบย่ำทำลายได้ แล้วจะหวังให้เขามาคอยพินอบพิเทาเอาใจเราคนเดียวนั้น เมินเสียเถอะ ว้าว ดีจัง แล้วก็อย่าหลงห่วงแต่เด็ก เด็กมอบชีวิตจิตใจไว้กับคนรักของเขา ซึ่งไม่มีวินัยนั้นเสียหายอยู่ แต่ก็เสียเฉพาะตัวของผู้เดียว น้ำตาก็ของเขา ดวงใจก็ของเขา และแม้เขาจะกินยาตายเพราะเสียรู้คนไม่มีวินัย เขาก็สูญเสียชีวิตของเขาเอง แต่ถ้าพวกเราคนโตๆนี้หลงไว้วางใจมอบบ้านมอบเมืองให้กับคนไม่มีวินัย เช่นเลือกคนที่ไม่ยำเกรงวินัยให้เป็นใหญ่ดังกล่าวแล้วในตอนต้นความเสียหายจะมากมายกว่าที่เด็กได้รับนั้น หลายร้อยหลายพันเท่า น้ำตาที่จะเสียไม่ใช่น้ำตาของคนคนเดียว แต่จะเป็นน้ำตาของคนทั้งชาติ ความสุขที่จะเสียไม่ใช่ความสุขของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความสุขของคนทั้งเมือง และชีวิตที่จะสูญเสียก็ไม่ใช่ชีวิตของเอกชนคนเดียว แต่เราจะสูญเสียชีวิตของชาติบ้านเมืองเอาเลยทีเดียว เพราะเนื้อแท้ของคนเหยียบย่ำวินัยก็คือศัตรูของประชาชนนั่นเอง นี่มัน หกสิบ ปีแล้วนะ นะ การหลงวางใจคนไม่มีวินัยเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ทั้งแก่ตนเองและแก่ส่วนรวม เพราะฉะนั้นใครจะเลือกใครจะวางใจใคร อย่าลืมคิดถึงวินัยของเขา โอ้โห รุนแรงนะครับ รุนแรงนะด้วยความเคารพนะครับ ไม่เกี่ยวการเมืองนะครับนะผมอ่านตามที่อาจารย์ปิ่นท่านเขียนไว้นะครับ ก็หวังว่าคงจะชอบนะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้าครับ